นี่คือภาพขุนพล SCG Muangthong United ของเรานะครับเมื่อเดินทางมาถึงจังหวัดนครราชสีมา เพื่อมาทำศึกฟุตบอลโตโยต้าลีกครับกับทีมสวาทแคทนะครับ การเดินทางก็ไม่ได้ไกลมากนะฮะนักเตะของเราก็ไม่ได้ล้าเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวช่วงเย็นนะฮะผมจะเก็บภาพบรรยากาศของการฝึกซ้อมของทีมกิเลนผยองของเราก่อนที่พรุ่งนี้นะฮะจะต้องลงทำศึกโตโยต้าลีกครับกับทีมสวาทแคทนครราชสีมา FC ครับตอนนี้ดูภาพบรรยากาศของนักเตะของเราไปพลางๆก่อนครับ
สวัสดีครับ นอนหลับอยู่ข้างบน